โอ้ถ้าพ่อเพิ่นบ่ขาดจากกันเนาะเพิ่นใส่บาตรเพิ่นก็ใส่น้ำกันคนละทางเนาะ ลักย่อมเนาะ <laughs> อาจารย์เดชอาจารย์วุฒิทีมล็อกเรื่อยๆพี่น้อง เอออันนี้มัน วิดีโอการ ทำบุญบรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องอันนี้ต้นกาลาชันกับผู้จัดการเพิ่น โอ้เสียเมียงนอกเด้เนาะเพิ่นราศีเพิ่นขึ้นเนาะ <laughs> อืม อาจารย์จอยอยู่ทางนั้น หมอแคนดีม โอ้พอพอมาอย่างนั้นน่ะแม่ มันอยากมีส่วนร่วมเนาะ อืม โอ้ทีมงาน นักดนตรีครับ เออเออเออ เอาเอาลงนี่ละแล้วค่อยเจียนนั่น โอ้มีคนใส่บาตรน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ การจะหน้ากับผู้จัดการเพิ่น คนหลายๆเพิ่นก็บ่ใส่ดอกพี่น้องเพิ่นจะใส่คู่กัน บรรยากาศครับพี่น้องครับ โอ้ตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วครับพี่น้องครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นมาแล้วจากน้อยเฮากัน รับศีลรับพรครับจากน้อยใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว เออ เอาว่าเอาว่าสบู่ ได้ได้ไป ถ่ายแต่รูปก็ได้นี่เอง ตั้งกล้องแล้วล่ะ
โอ้ยมาตอบเจ้าไปตัวเขาปูมันนั่นเขาโทรมาให้
โอ้ย บ่ยังดอกสบายสบาย บ่ต้องพิธีรีตอง ไปใส่ย่ำใดก็คือเก่า ก็ต้องเจ้าแพบเจ้าภาพดอก
ใส่ที่หนึ่งใส่ที่สองได้บุญที่เรา
เย้ยใครของเขา อ่าตัว เดี๋ยวค่อยใช้กัน
เจอแน่
ก็ดีนะไม่ผู้หาเงินให้ใส่ได้สิเออ
เออ อย่ามาจมนะ เอามาจิ้มละพาได้ เดี๋ยวมาจะของว่าเดี๋ยว ถามว่าเอาเดี๋ยวบ่หันบ่เอา จะไม่ของขาด อยู่นี่อยู่นี่มานี่
<laughs>
สาธุด้วย
<laughs> ใส่เขาก็ใส่ ใส่เขา ใส่เขาก็ใส่